ค่าเข้าชมคนละ5 บาท ธารน้ำร้อนบ่อคลึง จ่ายตังยัง อันนี้เป็นของเอกชนหรือหน่วยงานรัฐบาลครับ
เอกชนครับ
ของเอกชนนะครับ ตรงนี้เป็นตำบลอำเภออะไรครับ ถ่ายลงไปออก YouTube นิดหนึ่ง
โอ้โหสวนผึ้งครับ
สวนผึ้งตำบล
สวนผึ้ง
สวนผึ้งเลย แถวนี้มีต้นที่เขาบอกว่าผึ้งชอบทำรังใช่ไหมที่มาของคำว่าสวนผึ้ง
อ่าใช่ครับ
มีไหมครับ มีให้ดูเป็นตัวอย่างไหม
ทางนี้ไม่มีมันมีทางนู้นครับ ทางอำเภอนู่นน่ะทางท่าเคยครับ
ถ้าเคย
เมื่อก่อนมีเยอะเดี๋ยวนี้น้อย
แปลกดีนะ แสดงว่าที่ Ratchaburi นี่เยอะที่สุด
อ่า
เลยเป็นชื่อสวนผึ้ง ตอนแรกนึกว่าต้นไม้ ที่มีเกสรเยอะแล้วผึ้งเยอะ <laughs> เป็นสวนไม่ใช่
เป็นป่าดิบด้วยครับ
เป็นต้นไม้เลยนะ
ต้นผึ้งค่ะเขาเรียก
อ๋อเรียกว่าต้นผึ้ง
ต้นผึ้งซึ่งจะมีผึ้งมาเกาะค่อนข้างเยอะค่ะ
อ๋อครับขออภัย ได้โอเคขอบคุณมากครับ เดินเข้าไปประมาณกี่เมตรครับ ไม่ไกล 40 เมตร เอาละไปเดินเที่ยวกัน ข้างๆนี้ก็มีบ่อน้ำน่าจะเป็น ของสวนอะไรผมก็ไม่รู้นะ บรรยากาศดี มีแคมป์แรม ดูรอบๆนะครับ ก็ พามาเที่ยวจังหวัด Ratchaburi นะครับ โอ้นี่ มีเจ้เห็นดอกไม้เปล่าสวยดี มีต้นไม้ตอนรับทางเข้าซ้ายขวา
เขาเอาไปเผื่อมาไงว่า ชาวบ้านมาอยู่ก่อน
กี่ปี
ทำให้มันมีปัญหา แต่เราก็ต้องสงวนไว้เพื่อความห่วงใยส่วนถ้าเขาไม่อยู่ก่อนก็พิสูจน์กันไป
ใช่10 กี่ปีก็ว่าไป
ดูภาพถ่ายดาวเทียมอะไรเงี้ยแต่นี่เขาตั้งแต่ รัชกาลที่ 7
ให้ดูบรรยากาศนะครับ อ๋อ พอเข้ามาถึงอะ เลี้ยวซ้าย ตรงนี้ก็มีขาย ของ
อ้าวว่าไงครับปานเทพ
ดูหน่อย
ปานเทพ
มีขายกะปิหัวไชโป๊แม่กิมฮวย
ของฝากมีไชโป๊น้ำผึ้งนะคะ ไชโป๊แม่กิมฮวยเจ็ดเสมียนแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ปานเทพลงที่ลูกเร็ว
แล้วบ่อน้ำร้อนมีกี่จุดครับ
อ๋อ2 จุดครับน้อง
ตรงนี้กับตรงนู้น
ซ้ายมือบ่อธรรมชาติ30 บาทขวามือสากกระเบื้องแบบโรงแรมในรูปนี้เลยน้อง รูปนี้สากกระเบื้องแบบนี้เลยความลึกระดับเอวเท่ากัน
เนี่ยนะครับ อ๋อ
อุณหภูมิต่างกันตรงนั้น38ตรงนั้น40ต้นกำเนิดของน้ำเดินขึ้นไปดู 5 นาที
อ๋อ อ๋อที่นี่ สำหรับมาอาบ
ครับ
ต้นกำเนิดนี่
ต้นกำเนิดขึ้นไปดูได้ครับ65 องศา
65 องศา
อุณหภูมิของน้ำอันนั้นแช่เท้าฟรีเนาะ
ครับครับ
เออแช่เท้าฟรีดีกว่า
ไปขึ้นไปโน่น
แช่ฟรีดีกว่าฟรีเสียตังค์เลย30 บาท
อ๋อแถวนี้
อ๋อเนี่ยฟรี
อาจจะเสียเงิน
ห้ามแช่เท้า
ห้ามแช่เท้าไปขึ้นไปเดินขึ้นไปที่ฟรี
ดีนั่นแหละ
เรา ยังไม่อยากอาบอะไร
อ๋อเดี๋ยวนี้ นี่ฟรี
เฟียภูมิเฟีย เจ๊ไปข้างบนดีกว่าไป ข้างบนข้างบน
5 นาทีเองข้างบน
ภูมิ เดินข้างบน5 นาทีมีที่แช่เท้าด้วยภูมิ
5 นาที
ต่อไปก็พาไปดูจุดต้นกำเนิดของน้ำพุร้อน นะครับ แจ้ปะแจ้ มีศาลเจ้า กราบคารวะครับ โน่นโน่นโน่นแจ้ขึ้นบันไดทางนู้น
อ๋อ
ตรงนี้เป็น ต้นไม้เบอร์เริ่มเลยนะครับ นี่ไงนี่ไง เอาละ เดี๋ยวจะพาไป เขาบอกว่า อ๋อตรงนี้เป็นศาลาพักผ่อน น่าจะไปทางนี้ป่ะ
อ๋อมันเป็นไอ้นี่ไงที่เรือจักร
นี่ทางนี้ทางนี้ อันนี้เป็นศาลาพักผ่อน
ก็มันเล่นน้ำเป็นบ่อเลยเขาเจ้าของพา
ก็พาขึ้น
อ๋อมันเป็นลำธารเล็ก
เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย
เออที่มันพาเราเที่ยวท่องเที่ยวไทยอะไร
น่าจะเป็นบ่อ ลำธารเล็กๆเนี่ยที่เป็นจุดกำเนิดของน้ำพุร้อน5 นาทีบรรลุธรรมป่ะครับน้องภูมิ ได้ฟังเพลงป่ะ หลวงพ่อครับ ทำไมหลวงพ่อจึงยิ้มครับ <laughs> อันนั้นจะบอกว่าทำไมหลวงพ่อหลับตาใช่ไหม เคยฟัง5 นาทีบรรลุธรรม
เคย
5 ชีวี ยังไม่บรรลุหรือเปล่าครับ
ทางนี้แน่เลย
ทางนี้แหละก็มีน้ำนี่ไงไหลมาไง
ไข่สุกอ่ะ เรื่องนี้เลยจริง
แล้วทำไมไม่ซื้อไข่มาจะได้นั่งกินกัน
มา5 นาที ขึ้นมาเป็นนี่เลย
พอดีว่าก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเท่าไหร่
เหมือนเกา อะไรเกาเซน
นั้นจะเอาไข่มาต้มด้วยกินอร่อยๆ
กันเซน เกาหลี ออนเซน ออนเซนเนี่ย
ไปเที่ยวมาก็หลายที่นะครับวันหนึ่ง
ที่หมดรู้ป่ะเนี่ย ว่า
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไหนนู้นเหรอ
น้ำมันอยู่ทางนี้นะน้ำมันอยู่ทางนี้นะ ไป ตรงนั้นว่าที่เห็นนั่นน่ะจุดกำเนิดเปล่า เออ เขาบอกข้างบน38องศาใช่ไหม
ถึงนะ เดินขึ้นอีกเหรอ
นี่ไงต้นธารน้ำร้อนนี่เอาเขียนได้ไง
ไม่ขึ้นตรงเนี้ยนะ
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคลนะครับ
ใช่เหรอ ไม่มีน้ำเลย
56 องศา ต้องเดินไปทางนี้ หรือว่าจะไม่ไปจะหยุดแค่ตรงนี้พอใกล้ๆลองไปแช่ดูไหม
ไปแช่ข้างล่างดีกว่าของฟรีอ่ะไปลองขึ้นไปดู
หรือว่าจะไปอีก ไปไปไปแล้วไป
ไม่รู้ไหนๆก็มาแล้วอ่ะมัน
ไปไปไปภูมิ
ไม่เห็นมันได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ
เขาเขียนต้นธารตรงนี้แล้วนะก็ตรงนี้ไง
มันไม่ใช่มั้ง
น่าจะแค่นี้แหละน้องภูมิ
แต่ว่ามันไม่มีน้ำอ่ะดิ
มีเดี๋ยวมันได้ยินเสียงมันได้ไง ลงมาแล้ว หาทางลงหาทางลงมียุงด้วยนะระวังเกาะนิ้วเนี่ย
อ๋อแสดงน้ำมันแห้ง ตอนที่มันพามา
ลงไปเลยลงไปเลย
มันเดือด แล้วลงทางนู้นไปเลย เนี่ยถึงแล้วแต่น้ำมันแห้งเนี่ย เจ๊มาทางนี้ก็ได้ แต่น้องปุ๊บ
มียุงนะ
มียุงอะไรมันกัดเรา
อุ่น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 เนี่ยแหละแถวเนี้ยแหละ
เนี่ยแสดงว่ามันมาร้อนเลยเนี่ย
เขาทางขึ้นไปอีกนี่มันคืออะไร
เล็กร้อนว่ะ
อีกทาง จากตรงนี้นะครับ ลองเอา นิ้วแตะน้ำดู ก็ น้ำอุ่นนะเหมือน จะไปดื่มน้ำโอวัลตินไมโลชงกาแฟประมาณอุ่นประมาณนั้น ไม่ต้องขึ้นไปหรอกนะมันเสียเวลานะ
เออเจ๊ร้อน
แต่เขาน่าจะเป็นแถวเนี้ยที่เขาเขียนนะ
อุ่นนะ
ป้ายเขาก็เขียนแล้วไง ก้อนหินเป็นสีนี้เจ๊ดูเด็ ก้อนหินเป็นสีค้ำๆเลยนะ
อืม
มันเหมือนมันไหม้ๆนะ
เออมันร้อน
น้องภูมิ
มันเป็นน้ำร้อนไง
ร้อนป่ะ
ไม่ร้อน
ก้อนหินไม่ร้อนนะ
แต่ตอนที่ว่าไอตอนนี้น่ะมันร้อนตอนนี้มันมีน้ำอ่ะนี่น้ำตกมันไม่ตกนี่
เข้ามาใกล้ๆก็ สัมผัสไอความร้อนเหมือนกันนะ นี่
ผมมือแตะมือแตะ
แต่ก็ยังมีแต่ไม่ใช่แต่ไข่น้ำ ก็ค่อนข้างจะร้อนอยู่นะ มีเป็นเมือกๆอะไรเนี่ย เมือกอะไรบางอย่าง ร้อนนะ แช่นานๆก็ร้อนนะ โอเค พามาเที่ยวชมแล้วอยู่ใกล้ๆนี่ก็มีไอละอุความร้อนขึ้นมานะ มันมีละอุความร้อนด้วยนะเจ๊
ได้เต็มปากว่าเราก็
ร้อนไหมก้อนหินร้อนไหม
ร้อนเจี๊ยบเลยอ่ะ
เจ๊ก้อนหินร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนเนาะก้อนหินอ่ะเดี๋ยวมานู้นนี่ข้ามไปนู้นเลยเช็คอย่างเงี้ย
อิดถือ อย่าหล่นนะ
โอ้ยยุงเยอะเลย
ถ่ายมา คนละด้านด้านนี้
ดูลืมยินทางท่องเที่ยวก่อนดีกว่า
อะไรวะ เดี๋ยวจะลองจับดูว่าก้อนหินร้อนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าตกไปตรงนี้ ก้อนหินข้างบนเหมือนมันแบบความร้อนมันไม่ขึ้นมามากเท่าไหร่
ขนาดร้อน
แตะได้
นี่ยังอยู่ได้เลยอ่ะ
แต่อุ่นๆแค่อุ่นๆนิดนึง
ที่เราเห็นดำๆนี่คือพวกสาหร่าย
ไม่ร้อนมากอุณหภูมิไม่เยอะ แล้วผมถ่ายรูปเลย
เรียบร้อยแล้ว
นะครับจับได้อยู่ได้นานจับได้นานไม่เป็นไร แต่ถ้าตรงน้ำเนี่ย ร้อน ภูมิว่าอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันมันร้อนอ่ะ
ไม่รู้กี่องศาไม่มีเครื่องวัด แต่ก็ร้อนถ้าลงไปนานๆเนี่ยไม่ได้
อ๋อนี่มันทำ
ทนไม่ได้แน่นอน
เจ้าของมันทำ
ครับ มาอีกนะ โอเค
โอ้ยยุงเยอะว่ะ
เออยุงเยอะนะ
น้องภูมิ
ธรรมชาติ30 บาทขวามือสากกระเบื้องแบบโรงแรมในรูปนี้เลยน้อง รูปนี้สากกระเบื้องแบบนี้เลยความลึกระดับเอวเท่ากันอุณหภูมิต่างกันตรงนั้น38ตรงนั้น40ต้นกำเนิดของน้ำเดินขึ้นไปดู 5 นาที
อ๋อ ที่นี่กำหนด สำหรับมาอาบต้นกำเนิดนี่
ต้นกำเนิดขึ้นไปดูได้ครับ65 องศา
นะครับ
อุณหภูมิน้ำอันนั้นแช่เท้าฟรีน้องเขียว ปานเทพครับ
นะ
ลงไม่ได้นะ จมน้ำมา
ตรงนั้นร้อน
ต้องริมอ่ะ ตรงนั้นน้ำออกมามันร้อนไง เดี๋ยวตรงนั้นมีบ่อเด็กไง มีบ่อเด็กมันวิ่งหนีมา แต่นี่มันเย็นไงนี่ไม่ให้ลงได้ไง มาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเหยียบเดินออกไป มาเร็วมา มานี่ เขาเรื่องนี้เนี่ย
บริเวณนี้แช่เท้าฟรีจากบัตรค่าเข้า5 บาท
ต่อไปก็ แถบนี้ทางขึ้น ก็ จะมีที่ให้แช่ฟรีแช่เท้าฟรี เอาบริการฟรีนะครับเขียนเอาไว้ มีมุมนี้ มุมนี้ ก็หลายๆคนก็ว่าแช่แล้วกลับไปแล้วมีที่ตรงนี้ตอนแรกตรงนี้จะเป็นสระน้ำได้ไว้อาบน้ำเขาเรียกว่าวารีบำบัดเดี๋ยวไปดูนิดนึง เขาเขียนว่าอุณหภูมิ 39 องศาแต่ตรงนี้ต้องเสียเงินนะเพราะตรงนี้เป็นที่เอกชน ให้ลงไปอาบได้
แช่แบบนี้ไม่แช่
เดินนั่งตรงนี้นก
ถ้าไม่แช่ไม่ต้อง
เนี่ยนั่งได้เลยพับขาก่อน
ก็ร้อนแต่นู้นไม่ได้จับประเด็นก็ร้อน
ตรงนี้
อันใหญ่อ่ะ
ก็ นิ้วจุ่มๆก็ร้อนดีนะครับอะไรเสร็จแล้ว
ยัง
แกแล้วลองแล้วพับขาก่อน เดี๋ยวผมจะลงอ่ะ
ลงไปคนได้
อาเจ๊ถ่ายเล็กหน่อย ถ่ายมา
ได้
เดี๋ยวเดินไปห่างๆเดี๋ยวพับขาก่อนนะ
อันนี้มันจะมีผุดขึ้นมาเรื่อยอ่ะเจ๊ อันนี้ไม่มีผุดอยู่แค่นี้แล้ว
อันนี้น้ำพุร้อน
นี่ไงมันก็ขึ้นมาไง
นึกว่าไม่มี
มันมีรูผุดยังไง เอาละ
เอาวันนี้ดีกว่าเจ๊
เออ
เด็กไม่เด็กก็ลงได้เนี่ย
แล้วต้องแช่นานเท่าไหร่
เฮ้ยอันนี้นะบอกแล้วบอกแล้วนี่ก็ยี่อุ่น เจ๊มากับขโมย
ต้องแช่นานไหม ต้องแช่นานแบบไม่รู้ครับ
ไม่มันอยู่ที่เรา
ดูสีเนื้อถ้าเริ่มสุกๆก็ <laughs> พอ ก็รู้สึกยังไง เขาแช่แค่เท้าแล้วมือไม่ต้องแช่
มีสองอ่าง
เจ๊เขามาง่ายๆใส่ในขาเนี่ยนะ เห็นไหม
แหเนี่ย
มียุงนะยุงเยอะนะแถวนี้นะ
ก็นั่นแหละดิมันมีน้ำก็ต้องมีอยู่
ภูมิครับ แต่อยู่ไปนานๆมันเริ่มปรับอุณหภูมิ
เออไม่แช่ก็ดี
แช่นานมากๆ ดีหรือเปล่าเอ่ยไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่อ่ะโอเคแจ้มาลงมา
เฮ้ยอย่างเดียว
แจ้พับขา
เนี่ย ต้องหนูใส่เท้านะ
นี่นะ แช่เท้าแช่เท้าให้สบาย ช่อง Sithichok9 ครับพามาเที่ยวบ่อน้ำร้อนของเอกชนที่สวนผึ้ง Ratchaburi อย่าลืมกดติดตามนะครับและเดี๋ยวมีที่ไหนไปเที่ยวอีกก็จะพาไปเที่ยวชมกันสวัสดีครับ อาเจ้ลงมา ภูมิมาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้พี่สาวลงมาแช่บ้าง
อ๋อ ไปเลย
เน่บ่อนี้
ถ้าใจถึงไปเลย
เร็ว
เนี่ย
เจ๊ลงมา
เออเออ
เน่ตรงนี้ดีกว่าน้องภูมิ
เออ
เร็วครับ
ร้อนอยู่
ขาอาเล็กเริ่มขาวขึ้นแล้วครับ
ร้อนอยู่ เออได้ได้ ไม่ให้เลือดลมหมุนเวียน ขยับขยับขา
หนึ่งรูปครับหนึ่งรูป
ไม่ค่ะเจ๊จะเข้าเมื่อยๆนะ
แจ๊
หนึ่งสองสาม
ขอบใจมากครับ
อ่าใช่ เออใช่
ตรงนี้ร้อนกว่านะครับบนนี้ร้อนกว่าครับ
เออ นี่ไง
เขาลองเลยได้
เออ
เอาเลยครับลงไปเลยครับ
ไม่ถ้าแบบเลือดลมขาเราไอ้นั่นไม่ค่อยดีอะแช่ดู
อันนี้มาเที่ยวจากไหนครับ
ระยองค่ะ
โอ้มาไกลเนาะ มาไกลระยองอำเภออะไรเอ่ย
ไม่ค่อย
ฉวาง บ้านเพ มาจากไหนของระยองครับ
ตัวเมืองเลยค่ะ
ตัวเมืองนะครับ
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ จะลงเหรอ
ซื้ออะไรมาอีก
โอ้
โอเค
ไม่ซื้อกล้วยตาก
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ไม่เราไปบ้านเรา